จุดเริ่มต้นความสำเร็จของพี่นะครับ คือความน่าจะเป็นที่ไม่เท่ากับศูนย์ครับ สวัสดีครับ ก็พี่เกรท สรณภพ เทวปฏิคม เป็นครูสอนฟิสิกส์อยู่ที่ OnDemand ครับผม ความจริงต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนที่ได้เป็นผู้แทนไปแข่งฟิสิกส์โอลิมปิกนะครับ แล้วก็พอได้เป็นผู้แทนแล้วเนี่ยก็เลยได้รับทุนนะครับ ให้ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งตอนไปเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่ามาถึงได้มหาลัยเลยอะครับ มันก็ต้องไปซ้ำม หก นะฮะ อีกรอบหนึ่งที่เขาเรียกว่า Prep School นะครับ ก็คือเป็นโรงเรียนประจำ ซึ่งก็เป็นคนไทยคนเดียวในโรงเรียนเลยนะครับ ตอนที่ไป ตอนแรกก็แบบมันก็ปรับตัวค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าภาษามันก็ไม่ใช่ภาษาของเรา มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตอนแรกพี่เนี่ยเรียนในห้องไม่รู้เรื่องเลยน้อง อาจารย์สั่งการบ้านเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาสั่งอะฮะ เพราะว่าฟังไม่ทันครับ เหมือนน้องดูหนังฝรั่งอะแล้วมันไม่มีซับเลยน้อง และกด pause ไม่ได้ ย้อนกลับไปไม่ได้ ซึ่งบอกตรงๆว่าตอนแรกก็ดาวมาก ก็เลยตัดสินใจวิดีโอคอลฮะ กลับมาหาแฟนครับ ปรากฏว่าแฟนบอกเลิก นั่นน่าจะเป็นครั้งท้ายๆในชีวิตพี่เลยที่พี่น้ำตาไหลร้องไห้คนเดียวในห้องที่แบบไม่มีใครเลย ถึงขั้นที่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ตัดสินใจว่าพี่จะแบบโทรกลับไปหาที่บ้านหรือเปล่า บอกว่าไม่เอาแล้ว เออกลับไปที่ไทยดีกว่าไปเอนทรานซ์ใหม่ก็ได้ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าถ้า ถ้าพี่ยอมแพ้เลยความน่าจะเป็นที่มันประสบความสำเร็จมันก็คือศูนย์ใช่ปะตอนนั้นพี่ก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำแบบทุกวิถีทางอะเพื่อให้อย่างน้อยอะมันกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ จากเดิมฟังภาษาอังกฤษไม่ทันเนี่ย มันกลายเป็นว่าพอผ่านไปสักพักนึงเนี่ยมันเริ่มฟังได้เป็นคำๆครับ แล้วมันก็เริ่มฟังได้เป็นประโยค แล้วมันก็เริ่มฟังได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เชื่อเหลือเกินว่าอะไรก็ตามที่ความน่าจะเป็นมันไม่ใช่ศูนย์นะแต่ถ้าเกิดเราไม่หยุดพยายามอะมันยังมีโอกาสอยู่เสมอครับในการที่จะแบบกลับมาได้นะครับ แล้วก็ทำให้พี่ได้เข้าไปเรียนที่มหาลัยที่พี่ใฝ่ฝันเป็นอันดับหนึ่งครับก็คือที่สแตนฟอร์ดครับ จริงๆมันเป็นเรื่องบังเอิญมากครับ เพราะว่าอย่างพี่เนี่ยก็ไปเรียนต่อตรีฟิสิกส์นะครับ แล้วก็พี่สนใจด้านการศึกษานะฮะก็เลยเรียนต่อปริญญาโทด้าน Learning Design Technology นะครับที่สแตนฟอร์ดเหมือนกัน แล้วก็กลับมานะฮะที่ประเทศไทยหลังจากจบโทนะครับ ตอนแรกเนี่ย passion พี่แรงมากเลยน้องที่จะทำด้านการศึกษานะครับ ก็เลยติดต่อกับพี่โหน่งนะครับ เพื่อที่จะมาทำเบื้องหลังเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีการศึกษานะครับ ซึ่งพี่โหน่งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเป็นบุคคลที่น่าจะสำคัญอันดับต้นๆแบบน่าจะแค่รองจากพ่อแม่พี่อะน้องเออเพราะถ้าไม่มีพี่โหน่งเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นชีวิตพี่เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะได้เรียนฟิสิกส์หรือเปล่านะครับเพราะพี่โหน่งคือครูฟิสิกส์คนแรกของพี่แม้กระทั่งความฝันอันนึงของการได้พาครอบครัวไปไปรับไปงานรับปริญญาพี่ที่อเมริกาเนี่ยพี่ไม่มีเงินน้อง เออพี่ทำงานอยู่ที่นู่นแบบเออพี่แบบ ออกได้แค่แบบส่วนหนึ่งอ่ะ เออซึ่งพี่โหน่งบอกเฮ้ยเกรทไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดให้ เออแล้วเราเดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากันนะครับวันแรกที่พี่สอนเนี่ยแม้กระทั่งคอร์สที่พี่รู้สึกว่าเป็น safe zone ของพี่นะสอวนในตอนแรกที่พี่สอนเลยเมื่อประมาณแบบ หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย วันแรกที่สอนเสร็จปุ๊บอะน้องมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอะลูกศิษย์พี่เดินมาที่หน้าห้องแล้วบอกว่า หนูขอคืนคอร์สพี่ได้ไหม แบบพี่พูดอะไรอะหนูฟังไม่เข้าใจเลย เออซึ่งพี่เจ็บนะ แต่มันแต่แต่ถึงทุกวันเนี่ยพี่ยังขอบคุณน้องคนนั้นเขาอยู่นะครับที่แบบว่าเออบอกกันตรงๆพูดตรงๆว่า มันมันยังอีกห่างไกลมากมันทำให้พี่ไม่เหลิง แล้วก็ทำให้พี่รู้สึกว่า มันมีพื้นที่อีกเยอะเลยที่พี่จะพัฒนาได้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นพี่ก็ซ้อมอย่างหนักครับก่อนที่จะมาเป็นคลิปเรียนคลิปแรกที่ได้ลงระบบใน OnDemand เนี่ยจริงๆใช้เวลาไปค่อนข้างจะหลายเดือนนะครับกว่าที่ พี่โหน่งจะเห็นว่าคุณภาพมันอย่างน้อยที่สุดมันคือพอจะแบบมามามาแก้ขัดได้นะครับ บางทีก็โดนด่าลงโซเชียลบางทีก็ โดนผู้ปกครองเขียนจดหมายน้อยหาพี่โหน่งเนี่ยบอกว่านโยบายบริษัทจะให้พี่เกรทมาสอนจริงหรอเนี่ยเออ รู้สึกไม่โอเคจ่ายเงินมาแล้วไม่คุ้มนะครับ เจ็บถึงหัวใจจริงๆนะครับ แต่สุดท้ายพี่ก็ยังยึดอยู่ว่าถ้าพี่โหน่งยังเชื่อพี่อยู่อะต่อให้ไม่มีใครเชื่อพี่เลยอะ ถ้าพี่โหน่งยังเชื่อว่าพี่ทำได้พี่ก็จะลุยต่อ จะมีหลายคนบอกว่าอาชีพติวเตอร์เป็นอาชีพที่แบบ ไม่ได้เรียกว่าครูอะ แต่พี่ก็ยังรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าสิ่งที่พี่สอนไปหรือว่าสิ่งที่พี่ถ่ายทอดไปในคอร์สมัน มันจะทำให้ชีวิตน้องบางคนแบบดีดีขึ้นได้บ้างเงี้ย เออพี่รู้สึกว่าแม้แม้คนจะดูถูกอาชีพพี่แค่ไหนนะพี่ก็ ภูมิใจที่พี่ได้ทำนะครับ พี่ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่แม่งโคตรดีเลยนะครับที่ที่พี่ได้ทำแล้วก็ยังรู้สึกนะครับว่าพี่มีความหวังกับรุ่นพวกเราจริงๆนะที่ที่โตขึ้นไปแล้ว แล้วเราจะทำให้สังคมบ้านเมืองนี้มัน มันดีขึ้นพี่เชื่อพี่เชื่อจริงๆว่า มันคือรุ่นพวกเรานี่แหละเอาจริงๆพี่ยังรู้สึกว่าพี่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วพี่ไม่ได้ไขว่คว้าถึงคำว่าสำเร็จด้วยซ้ำนะครับความสำเร็จนิยามแค่ว่าให้ครอบครัวดีเนี่ยพี่ว่าวันนี้พี่ก็สำเร็จมากๆแล้วครับอย่างน้อยพี่ก็ มีความสำเร็จที่เริ่มต้นจากคำสัญญาที่พี่ให้กับพ่อพี่เอาไว้นะครับตั้งแต่ตอนที่บอกพ่อว่าจะไม่เรียนหมอนะครับแล้วก็อยากจะไปที่อเมริกาอยากไปตามความฝันเนี่ย ว่าสัญญาว่ากลับมาแล้วจะดูแลนะครับกลับมาแล้วจะไม่ทิ้ง เออถ้าถ้าอันนี้เรียกว่าความสำเร็จเนี่ยพี่ว่าวันนี้พี่โคตรสำเร็จเลยนะครับและจุดเริ่มต้นมันคือความความความเชื่ออย่างที่บอกนะครับว่า อะไรที่มันความน่าจะเป็นไม่ใช่ศูนย์นะน้อง ถ้าเรายังเชื่อมันอยู่แล้วเราทำเต็มที่อยู่อะ โอกาสสำเร็จมันมาเสมอนะครับมันอาจจะไม่ได้มาในวันพรุ่งนี้มันอาจจะไม่ได้มาในในเดือนสองเดือนมันอาจจะไม่ได้มาในปีสองปีนะครับมันอาจจะเป็นสิบ ยี่สิบปีก็ได้แต่ว่า ตราบใดที่น้องยังหายใจอยู่แล้วก็น้องยัง มีความสุขในการได้ทำตามในสิ่งที่น้องไขว่คว้าอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย พี่ว่าเส้นทางระหว่างทางมันคือความสำเร็จแล้วครับถ้าเกิดมาน้องชีวิตมีแต่ความราบรื่นนะครับ พี่รู้สึกว่ามันจะ มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่สุดท้ายน้องจะมีความสุขกับมันก็ได้นะครับบางทีความสุขอาจจะเกิดจากการได้วันบางวันได้ร้องไห้นะฮะ บางวันได้พบกับความผิดหวังบางวันได้พบกับความเจ็บปวดบ้างนะครับ แต่เราผ่านมันมาได้ แล้วพี่รู้สึกว่าการได้เจอความเจ็บปวดบางอย่างเนี่ย มันทำให้เรา ทำให้ตัวเองเล็กลงนะครับทำให้เราไม่เหลิงทำให้ เรารู้ตัวอยู่ตลอดว่าโลกนี้มันมีอะไรต่างๆให้เราได้เรียนอีกเยอะนะครับ และพี่เชื่อว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่า โลกนี้มันยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะให้เราได้เรียนเนี่ย แค่ความรู้สึกตรงนี้พี่ว่ามันคือความสำเร็จแล้วนะครับดังนั้นจุดเริ่มต้นความสำเร็จของพี่มันคือการที่พี่รู้สึกว่า พี่ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับยังมีสิ่งต่างๆให้พี่ได้เรียนต่ออีกเรื่อยๆแล้วก็ ทุกวันนี้ความสุขของพี่คือการได้เรียนรู้สิ่งใหม่แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เจอกับน้องๆด้วยครับคือความสุขของพี่มากๆเลยครับ